รถคันนี้กลายเป็นชื่อรถว่ารถขนฝันทำไมเราต้องไปซื้อตัวนักกีฬาคนน้องคนนี้เราปั้นจากเด็กบ้านนอกนี่แหละที่ชอบฟุตบอลนี่คือม้าป่าในป่าฝึกให้เป็นม้าฝีเท้าดีแล้วเข้ามาแข่งในเมือง ท่านผู้ชมครับสัปดาห์ก่อนในช่วงเช้าวันหนึ่งผมมีประชุมกับทีมงานรายการคุยทุกเรื่องกับสนธิทีมงานของผมคนหนึ่งชื่อคุณบอลซึ่งเป็นคนมุสลิมได้คุยกับโปรดิวเซอร์ผมคือคุณใหม่ทีทวัฒน์โปรดิวเซอร์ว่าลูกชายเขาชื่ออิคลาสตอนนี้อายุ12 ขวบอยู่มัธยมหนึ่งเป็นนักฟุตบอลเยาวชนในทีมโรงเรียนหมอนทองวิทยาตำบลหมอนทองอำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเทราซึ่งตำบลหมอนทองนี้เองเป็นที่มาของชื่อโรงเรียนหมอนทองวิทยาไม่ใช่ว่าจะสอนปลูกทุเรียนหมอนทองอย่างที่หลายคนเข้าใจผิดส่วนนายบอลลูกน้องผมนั้นเล่าให้ฟังถึงความลำบากว่าโรงเรียนไม่ค่อยมีเงินทีมฟุตบอลจะไปแข่งแต่ละทีผู้ปกครองต้องลงขันกันคนละ300 บาทมั่ง500 บาทมั่งเพราะว่าเด็กที่ไปเรียนโรงเรียนหมอนทองนั้นเป็นลูกของคนหาเช้ากินค่ำซะส่วนใหญ่ไม่ได้เป็นลูกคนรวยคนมีเงินแต่พอฟุตบอลจะไปแข่งเนี่ยผู้ปกครองซึ่งหาเช้ากินค่ำก็ควักเท่าที่มี300มั่ง500มั่งเพื่อพาเด็กไปแข่งนั่งรถสองแถวเก่าๆซึ่งโค้ชคุณสกลเป็นเจ้าของขับในขณะซึ่งคนอื่นไปแข่งแต่ละที่ก็จะมีรถทัวร์บัสสวยๆนั่งไปนี่ไม่นั่งรถสองแถวตอนนี้รถคันนี้กลายเป็นชื่อรถว่ารถขนฝันเวลาพวกนี้ไปแข่งต่างจังหวัดทีเนื่องจากโรงเรียนหมอนทองงบประมาณมีจำกัดพอนั่งรถสองแถวเก่าๆอาจารย์สกลโค้ชขับพาไปเองแล้วถ้าจะต้องค้างคืนเพื่อแข่งวันรุ่งขึ้นโรงเรียนอื่นเขามีงบประมาณเขาเช่าโรงแรมเพื่อไปนอนพักผ่อนนักฟุตบอลนอนเตียงสบายๆมีห้องอาบน้ำแยกมีน้ำอุ่นแต่นักเตะโรงเรียนหมอนทองเองก็ต้องไปอาศัยนอนวัดนอนใต้ถุนอัฒจันทร์ในสนามที่เขาใช้แข่งขันนี่แหละแล้วไม่ใช่เด็กจะบ่นนะเขารู้สึกสนุกสนานตามประสาเด็กแต่ผู้ใหญ่หลายคนที่ได้รับทราบอย่างเช่นผมนี้เห็นแล้วสงสารเด็กโรงเรียนนี้มีประมาณ500คนแต่มีเด็กที่เข้าเป็นนักฟุตบอลเยาวชนที่จะมากินอยู่โรงเรียนเลยนะประมาณ100คนผมฟังแล้วสงสารเด็กผมก็เลยให้นายบอลเนี่ยลูกน้องผมโทรศัพท์ต่อสายไปหาอาจารย์สกลเกลี้ยงประเสริฐหัวหน้าผู้ฝึกสอนโรงเรียนหมอนทองวิทยาในเช้าวันนั้นเลยพอรู้เรื่องปั๊บผมบอกให้บอลโทรหน่อยบอกว่าเอาอย่างนี้สิผมจะคุยกับมูลนิธิของคุณแม่ผมชัยยงลิ้มทองกุลซึ่งเป็นคนละมูลนิธิกับยามฟ้าแผ่นดินนะฮะยามฟ้าแผ่นดินนั้นต้องคุยกับอาจารย์ปานเทพแต่มูลนิธิชัยยงลิ้มทองกุลนั้นเป็นมูลนิธิที่ช่วยเรื่องการศึกษา ช่วยเหลือประชาชนผู้คนต่างๆในเรื่องราวต่างๆเช่นสมัยที่ภรรยาผมอาจารย์ปุ๊ยังมีชีวิตอยู่นั้นแกเป็นอาจารย์อยู่ที่คณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒแกก็จัดทุนการศึกษาจากมูลที่ชัยยงลิ้มทองกุลมอบให้กับเด็กที่เรียนมศวคณะแพทย์คณะทันตแพทย์ทุนอันนี้เราให้เรียนฟรีให้เงินเดือนประจำอีกมูลนิธิชัยยงลิ้มทองกุลนั้นส่งเสียเด็กที่เรียนจบแพทย์ทันตแพทยศาสตร์ไปหลายสิบรุ่นละด้วยเหตุนี้ผมก็เลยคิดว่าน่าจะใช้มูลที่ชัยยงลิ้มทองกุลก็เอาชื่อชัยยงลิ้มทองกุลคือชื่อแม่ผม ผมก็เลยเจรจาว่าขอทุนสนับสนุนให้อย่างต่อเนื่องไม่ว่าเป็นเรื่องสนามแข่งการเดินทางลูกฟุตบอลเสื้อผ้ารองเท้าเพื่อที่อาจารย์สกลจะได้ทุ่มเทการฝึกสอนทีมฟุตบอลของโรงเรียนอย่างเต็มที่ไม่ต้องมากังวลเรื่องค่าใช้จ่ายถ้าอยากดูรายการนี้ ไม่มีอะไรสะดุดหรือติดขัด กดไลค์กด Follow และกดแชร์ YouTube ก็เช่นกันท่านผู้ชมครับเมื่อท่านเข้า YouTube เพื่อดู YouTube เนี่ยถ้าให้ท่านกด Subscribe แล้วกดไลค์ แล้วก็แชร์ด้วย กดกระดิ่งที่ YouTube นะฮะท่านผู้ชมครับอย่าลืมนะครับท่านผู้ชม ผมก็เลยตั้งงบประมาณเอาไว้พูดกับมูลที่ว่าขอล้านหนึ่งได้ไหมตั้งเป็นตัวเลขกลมๆแล้วอาจารย์สกลโค้ชต้องการใช้จ่ายอะไรในการที่จะนำพาทีมเดินทางไปแข่งขันหรือฝึกซ้อมโดยที่อุปกรณ์เครื่องมือพร้อมไม่ว่าจะเป็นเสื้อทีมหรือรองเท้ากีฬาลูกบอลโน่นนี่นั่นก็สามารถส่งเรื่องมาทางผมแล้วก็ผมก็จะให้เขาจัดสรรเงินภายในวงเงิน1 ล้านบาทให้อาจารย์สกลมารับไปที่ผมเสนอไปนี้ผมไม่ได้รับทราบมาก่อนนะว่าโรงเรียนหมอนทองวิทยาจะกลายเป็นกระแสโด่งดังกับรายการแข่งขันฟุตบอล7คนจัดโดยช่อง7สีเพราะผมคิดว่าการสนับสนุนเด็กพวกนี้เราต้องสนับสนุนเพื่อให้เขาพัฒนาต่อไปได้อย่างยั่งยืนเหมือนที่ผมสนับสนุนน้องพลอยเพชรท่านผู้ชมจำได้ป่าวด้วงเขียวสนับสนุนมาในปี 2564 นี่ 4 ปีแล้วปัจจุบันเธอกลายเป็นนักเทนนิสเยาวชนทีมชาติไทยไปเรียบร้อยแล้วล่าสุดเมื่อสัปดาห์ที่แล้วน้องพลอยเพชรเพิ่งคว้าแชมป์รายการแข่งขันเทนนิสเยาวชนรายการใหญ่ PTT ลอนเทนนิสพัฒนาฝีมือรอบมาสเตอร์ประจำปี 2568 น้องพลอยเพชรคือตัวอย่างของเพชรในตมที่เราไปขุดมาท่านผู้ชมที่ไม่เคยรู้เรื่องน้องพลอยเพชรก็จะเล่าสั้นๆให้ฟังก็แล้วกันจะได้เข้าใจกันคุณแม่คุณพ่อน้องพลอยเพชรนั้นเป็นคนที่ทำงานหาเช้ากินค่ำทาสีเรือแต่ว่าลูกสาวเป็นคนชอบเล่นเทนนิสทีนี้เล่นไปเล่นมาเธอเกิดเก่งโค้ชต่างๆที่อยู่ในจังหวัดสงขลานั้นไม่สามารถจะรองรับความสามารถน้องพลอยเพชรได้เธอก็เลยส่งข้อความผ่าน inbox มาหาผมและผมก็เห็นแววทีท่าน่าจะไปได้ดีผมก็เลยรับให้มูลนิธิชัยยงลิ้มทองกุลเข้ามาสปอนเซอร์น้องพลอยเพชรสปอนเซอร์นี่ไม่ใช่เฉพาะหาโค้ชนะให้ย้ายจากสงขลาทั้งลูกทั้งพ่อและแม่มาอยู่กรุงเทพเช่าบ้านให้อยู่ ติดต่อโรงเรียนอำมาตยกุลท่านก็รับน้องพลอยเพชรเข้าไปเรียนเลยแล้วท่านไม่คิดค่าเรียนด้วยแล้วจ้างโค้ชต่างๆที่มีฝีมือไม่ว่าจะเป็นคุณดนัยหรือหลายๆคนก็มาฝึกฝนน้องพลอยเพชรจนกระทั่งพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชน้องก้องของผมเห็นทีท่าน้องพลอยเพชรดีก็เลยติดต่อมาเพื่อขอให้เอาเข้าไปอยู่ภายใต้การดูแลของทีมตำรวจแต่ทุกวันนี้ค่าใช้จ่ายในการกินในการอยู่เงินเดือนให้พ่อแม่เขาทางเรามูลนิธิยังมอบให้อยู่ประจำเอาละเรากลับมาพูดถึงเรื่องอาจารย์สกลพออาจารย์สกลรู้ว่าเรามีเงินทุน1 ล้านบาทตั้งไว้เป็นกองทุนเพื่อที่จะเบิกจ่ายได้ตลอดเวลาในค่าใช้จ่ายต่างๆแกก็ดีใจมากแต่ผมบอกแกว่าหลังจากผมรู้ว่ามีข่าวคราวของการที่แกได้เข้าชิงรอบชนะเลิศเงินนี้ไม่ใช่เงินอัดฉีดนะครับไม่ใช่เงินที่คนนั้นให้มา 50,000 คนนั้นให้มาแสนไม่ใช่นี่คือเงินระยะยาวที่ตั้งเป็นกองทุนไว้ให้เพราะเงินอัดฉีดก็เป็นช่วงเวลาไปพอมันจบช่วงเวลานั้นเงินอัดฉีดก็ไม่มีละอันนี้ก็คือกองทุนสำรองให้นักกีฬาเยาวชนฟุตบอลของโรงเรียนหมอนทองได้เอามาจับจ่ายใช้สอยเพื่อดำเนินการต่อไปพอช่วงบ่ายวันพฤหัสบดีที่ 6 พฤศจิกายนโรงเรียนหมอนทองแข่งฟุตบอลรอบรองชนะเลิศกับโรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชาโรงเรียนเก่าผมปรากฏว่าหมอนทองชนะอัสสัมชัญศรีราชา 6-3 พอเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศหมอนทองวิทยาพ่ายแพ้แก่โรงเรียนอบจ.ชัยนาทจำนวน1ประตูต่อ2ประตูแต่ผมและมูลนิธิชัยยงก็จะสนับสนุนอาจารย์สกลกับน้องๆโรงเรียนหมอนทองวิทยาอีกต่อไปและนี่คือที่มาของการสนับสนุนโรงเรียนหมอนทองเพื่อปั้นอาจารย์สกลให้ความเห็นดีมากอาจารย์สกลบอกว่าทำไมเราต้องไปซื้อตัวนักกีฬาคนน้องคนนี้มาเรียนสือเราปั้นจากเด็กบ้านนอกนี่แหละที่ชอบฟุตบอลแล้วแกก็เทรนไปนี่คือม้าป่าในป่าฝึกให้เป็นม้าฝีเท้าดีแล้วเข้ามาแข่งในเมืองซึ่งก็เห็นได้แล้วจริงๆแล้วการแพ้2-1นั้นไม่ได้เป็นการแพ้อะไรที่มากมายยอมรับว่าอบจ.ของชัยนาทเขาฝีมือดีจริงแต่หมอนทองก็เพิ่งเริ่มผมเชื่อว่าอีกสักพักหนึ่งด้วยเงินทุนที่เรามีให้ความพร้อมในเรื่องทรัพยากรเงินทองนั้นอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือนะฮะและความสบายใจของเด็กที่รู้ว่าตอนนี้ไม่ได้ลำบากยากเย็นเหมือนแต่ก่อนแล้วผมคิดว่าโรงเรียนหมอนทองน่าจะเป็นโรงเรียนที่ทำชื่อเสียงให้กับประชาชนชาวอำเภอบางน้ำเปรี้ยวได้ไปอีกนานแสนนานวันนั้นที่แข่งกันก็ดูแล้วฮะว่ากระแสของผู้ชมนั้นเชียร์หมอนทองกันซะส่วนใหญ่แต่ผมพูดนี้ไม่ต้องการด้อยค่าโรงเรียนอบจ.ของชัยนาทนะครับแต่เพียงแต่ว่าลักษณะคนไทยอยากจะเชียร์มวยรองบ่อนเห็นโรงเรียนหมอนทองจนเหลือเกินก็จะเชียร์กันและจริงๆถ้าพูดถึงแพ้2-1นี้สำหรับผมแล้วถือว่าไม่แพ้เราทำความเข้าใจตรงกันนะครับ